เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ พาเรามาอยู่ที่กรมวิชาการเกษตรค่ะ
ครับในส่วนพิพิธภัณฑ์นิทรรศการแมลงนะครับเราได้นำแมลงกว่า 3,000 ตัวอย่างจากในส่วนของวิชาการลงมาจัดแสดงให้บุคคลทั่วไปได้เข้าชมนะครับที่นี่ก็จะเริ่มจากความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมที่มีแมลงอาศัยอยู่ภายในนี้นะครับอย่างเช่นภาพที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นการจำลองสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติในสมัยก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยที่จะพบภาพแบบนี้แล้วนะครับเนื่องจากว่าปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับพิพิธภัณฑ์แมลงจะมีการปลูกฝังให้กับผู้ที่เข้ามาชมภายในสถานที่แห่งนี้ว่าให้มีความตระหนักรู้และมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อเราจะได้มีธรรมชาติหรือว่ามีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอยู่คู่กับเราไปนะครับผม นอกจากนี้นะครับเรายังมีการจัดแสดงในส่วนของแมลงที่มีความสำคัญว่าแมงกับแมลงมีความแตกต่างกันอย่างไรสาเหตุใดที่ทำให้แมลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนแล้วก็ปริมาณมากที่สุดบนโลกใบนี้นะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของแมลงที่มีลักษณะความสำคัญเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพบแมลงได้ในระยะตัวเต็มวัยเท่านั้นทำให้เราสามารถที่จะจำแนกชนิดแมลงและแก้ไขปัญหาที่เราตรวจพบได้อย่างรวดเร็วนะครับ
กลับมาพบกับเกษตร 5.0 กับปุ๋ยเรือใบไข่มุกได้ใหม่สัปดาห์หน้า Eing Eing มีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก